เช้านี้นะคะ มีเรื่องประทับใจที่สุดก็คือ ต้อยเองเนี่ยต้อยเป็นพยาบาลเนาะ ก็มีพยาบาลเป็นรุ่นพี่ต้อยเนี่ยอายุเจ็ดสิบ โอ้โคตรยากเลยพี่น้องคะขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆเนาะ หล่อนมีเอ่อมีหลายโรคเหลือเกินในชีวิตเนาะหนึ่งนะคะมีเอ่อเริ่มจากมีความดันมีเบาหวาน มีเบาหวานมีความดันนะคะ แล้วก็ มีไทรอยด์เป็นพิษพี่น้องคะ ไทรอยด์เป็นพิษ ไทรอยด์เป็นพิษนี่นานแล้วล่ะเมื่อสิบปีที่แล้วไปตัดไปผ่าตัด ผ่าตัดปรากฏว่า ผ่าตัดไปโดนกล่องเสียง เสียงเธอก็เลยแหบเป็นเหมือนเสียง ประเภทสอง เสียงเหมือนสาวประเภทสองแหบไม่พอยังขาดเป็นช่วงๆนะคะ ขาดหายเป็นช่วงๆเห็นไหมฮะวิถีชีวิตจากคนปกติ ก็ ก็แกก็พยายามทุกอย่างนะคะที่จะให้ มันฟื้นแต่หมอก็บอกว่าทำอะไรไม่ได้แล้วก็ปล่อยให้มันแหบมันเป็นอย่างนั้นมา แล้วมาสุดท้ายนะคะสุดท้ายอีกนะคะ ก็มีในเรื่องของเส้นเลือดตีบ เส้นเลือดตีบเธอก็เดินเซเนาะเดินเซเช้าขึ้นมานี่ยังกงกงมงมงอยู่ แต่ก็พยายามนะฮะเพราะเธอชอบเต้นรำชอบร้องเพลงเนาะก็อ่ะโอเค แล้วก็ สุดท้ายมีอีกหัวใจนะคะหัวใจขาดเลือดนะคะใจขาดเลือดต้องไปทำบอลลูนนะคะทำไปสองเส้นตอนนี้ก็ยังอ่าหมอก็ยังยังยังรอจะทำอีกอยู่ เห็นไหมคะชีวิตพยาบาลเนี่ย มันกี่โรคแล้วพี่น้องคะ แล้วก็ เธอกินยาก็ไม่ไม่มีวินัยด้วยค่ะแล้วที่สำคัญที่สุดเป็นเบาหวานแต่กินของหวานเนาะไปเห็นแล้วเนี่ยโอ้น่าตกใจ แล้วเคสเนี้ยโชคดีที่เขายังศรัทธาต้อยเนาะ ต้อยก็ไปจัดการ นะคะไปแนะนำให้เขากินเขาใช้ ก็ปรากฏว่า เขากินอินคาโอเมก้าออยล์เราหนึ่งเดือนพี่น้องคะ หนึ่งอาทิตย์เสียงจากที่แหบไม่แหบ แล้วเสียงที่ขาดขาดหายหายเออมันก็กลับมาปกติเสียงไม่ขาดไม่หายและเสียงไม่แหบแล้ว สุดยอดไหมคะ สุดยอดจริงๆเลยแล้วอันที่สองเขาบอกว่าเขาเขานอนหลับลึก ตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาไม่เดินเซละทุกทีเขาจะเดินเซเดี๋ยวนี้ไม่เดินเซแล้วแล้วก็เขาบอกเขาสดชื่น เป็นเคสที่ยากพี่น้องคะ พยาบาลเนี่ยยากจริงๆใครไปเอ่อสปอนเซอร์พยาบาลได้เนี่ยก็จะกราบเลย เพราะพวกนี้เขาเชื่อในเรื่องของเอ่อเขาอยู่กับวิชาชีพการรักษาเนาะเขาจะเชื่อในเรื่องของการรักษา ดังนั้นแล้วพี่น้องคะ ต้อยมีความประทับใจว่าชนะ พี่เขาได้ด้วย คุณสมบัติด้วยน้ำมันโอเมก้าของเรา